สำหรับรถ Ford สองจุดสอง นะครับที่มีใช้กันอยู่ในบ้านเราในไทยเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด สาม แบบเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะอันนี้จะเป็นเทอร์โบแท้จาก Garrett เทอร์โบแท้มาตรฐานเดียวกับที่ศูนย์ Ford จำหน่ายนะครับเพราะเทอร์โบที่ติดกับรถ Ford เนี่ยก็เป็น Garrett เป็นผู้ผลิตให้นะครับในแบบแรกก็จะเป็น T6 เห็นไหมฮะมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับแบบแรก สองจุดสอง T6 มอเตอร์ปลั๊กจะอยู่ตรงริมอันนี้คือของแท้ให้ดูนะฮะลักษณะของแท้เป็นอย่างนี้ T6 ของแท้จะเป็นใบหน้าธรรมดาไม่ใช่ billet นะครับถ้าเป็นของแท้จริงๆนะครับเรื่องใบ billet อ่ะมันเป็นแค่วัสดุที่มาผลิตไม่จำเป็นหรอกครับเรื่องใบ billet เนี่ยเราดูแลไส้กรองอากาศให้อยู่ในความสมบูรณ์เป่าไส้กรองอากาศหรือไส้กรองอากาศมีความเสื่อมสภาพเราก็เปลี่ยนให้มันดักฝุ่นได้ดีเนี่ยเรื่องใบเทอร์โบเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญมันเป็นแค่วัสดุที่เขาผลิตแล้วมาเล่นคำในเมื่อก่อนตอนนี้ใบ billet จีนเต็มบ้านเต็มเมืองเลยไม่จะมีความจำเป็นแล้วครับอันนี้คือ T6 สองจุดสอง ตัวนี้ เอ็ม ซี นะครับ เอ็ม ซี ก็คือเป็นรุ่นใหม่กว่าตัวเมื่อกี้เห็นไหมฮะก็เป็นของ Garrett เหมือนกัน Garrett เป็นผู้ผลิต นะครับเป็นกล่องกล่องของแท้จะเป็นอย่างนี้อ่ะสังเกตกล่องนะครับอ่ะนี่คือของกล่องกล่องของแท้นะครับแคปเก็บไว้นะฮะกล่องแต่จริงๆก็ดูกล่องไม่ได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้จีนเขาทำก๊อปปี้เลียนแบบได้หมดอ่ะในกล่องจะมีอย่างนี้นะครับในชุดของแท้จะมีอย่างนี้นะฮะเป็นคู่มือนะครับก็มีประเก็น ซื้อเทอร์โบพร้อมมอเตอร์ของแท้จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะนี่นะครับใบ billet นะครับสำหรับ เอ็ม ซี สองจุดสอง ปลั๊กจะอยู่ตรงกึ่งกึ่งกลางนะครับ สองจุดสอง เอ็ม ซี ใบ billet ของเราเนี่ยจำหน่ายถ้าเป็นของแท้นะครับมาตรฐานเดียวกับศูนย์บริการจำหน่ายแล้วก็ตัวที่ติดรถมาเวลาออกจากห้างมาจะเป็นแบบนี้ถ้า billet มาเป็นแบบที่ติดมากับรถเป็น billet ของเราก็เป็น billet ตามนั้นนะครับอ่านี่เห็นไหมฮะ สองจุดสอง เอ็ม ซี จะเป็น billet Garrett นะครับตรงนี้จะมีโลโก้ Garrett Garrett เป็นผู้ผลิตเทอร์โบแท้กับ Ford รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น สองจุดสอง เหมือนกันแต่จะให้สังเกตนะครับรุ่นนี้จะไม่ได้ใช้มอเตอร์แล้วเห็นไหมฮะใช้เป็น wastegate ไฟฟ้านะครับเห็นไหมฮะจะมีไฟฟ้าเซ็นเซอร์จับอยู่ตรงนี้น่าจะสั่งการปิดเปิดนะครับสั่งการปิดเปิดมาที่ตรงนี้นะครับ เป็นกระป๋องนะฮะรุ่นนี้ สองจุดสอง wastegate ไฟฟ้าเรียกอีกแบบหนึ่งก็เขาเรียกว่ารุ่นตัวประหยัดก็หมายถึงว่าเป็นรถตัวประหยัดตัวเริ่มต้นที่เป็นตัวพูดแบบเข้าใจง่ายๆคือตัวถูกของรถรุ่น Ford รุ่นนี้นะครับจะเป็นกระป๋อง wastegate ไฟฟ้าเทอร์โบสองลูกนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนเทอร์โบแท้ในตัวนี้ไม่ใช่ของ Garrett เป็นผู้ผลิตนะครับจะเป็น Mitsubishi Turbocharger เป็นผู้ผลิตแต่ทาง Mitsubishi เนี่ยเทอร์โบแท้ทั้งลูกในรุ่นนี้ยังไม่ปลดขายนะครับเนื่องจากอาจจะมีข้อตกลงกับทาง Ford อยู่เทอร์โบทั้งลูกแท้ยังไม่มีปลดขายถ้าที่ไหนบอกว่ามีของแท้ก็ต้องระวังนะครับอาจจะเป็นเทอร์โบยิงทรายหรือเทอร์โบบิวก็ต้องสังเกตดีๆถ้าของแท้ท่านต้องซื้อถ้ารุ่นนี้นะถ้าเป็นรุ่นประหยัดรุ่นกระป๋อง wastegate นะท่านต้องซื้อกับศูนย์บริการถึงจะได้ของแท้นะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าที่ไหนบอกของแท้ ต้องควรระวังนะฮะอาจจะเป็นเทอร์โบยิงทราย แต่สำหรับเรานะฮะจะมี สอง แบบที่ตอนนี้เรามีจำหน่ายอยู่ จะเป็นเทอร์โบพรีเมียมกับเทอร์โบธรรมดา แตกต่างกันตรงนี้นะ นี่คือเทอร์โบธรรมดาคือเทอร์โบตัวเริ่มต้นเราจะอยู่ที่ราคา หกพันห้าร้อย บาทตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นนะครับอ่ะอันนี้ให้สังเกตนะครับไส้กลางจะไม่มีอะไร ไส้กลางจะเป็นแบบเห็นไหมฮะ จะเป็นแบบนี้ปกติจะไม่มีอะไร อ่า นี่คือเทอร์โบใหม่ตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ให้ดูตัวเทอร์โบพรีเมียมนะครับ อ่า ตัวเทอร์โบพรีเมียมจะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตถ้าดูจากภายนอกมันจะเหมือนกัน แต่ให้มาดูชุดหัวใจของการทำงานคือชุดไส้กลาง ชุดไส้กลางเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ จะมี part number แบบนี้ทั้งสองด้าน เห็นไหมครับ อ่า ที่ที่เห็นในกล้องก็จะเป็นมันจะกลับหัว เจ็ดสามหกเจ็ด นี่คือไส้กลางใหม่แท้จาก Mitsubishi Turbo Charger นะครับ เป็นไส้กลางใหม่แท้ที่เราเนี่ยประกอบเข้าไปอยู่ในเทอร์โบลูกนี้ ก็คือเทอร์โบลูกนี้เราเรียกว่าเทอร์โบพรีเมียมนี่นะครับ ก็จะเป็นไส้กลางเนี่ยออกมาจาก Mitsubishi Turbo Charger จะเป็นแบบนี้ไส้กลางของแท้ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ อ่า นี่กล้องเห็นไหมอ่า นี่เห็นไหมฮะ ไส้กลางจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของแท้ เห็นไหมฮะ จะมี part number serial number แล้วก็จะมีบาร์โค้ด อ่า ให้ดู อ่า ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือไส้กลางของแท้ ไส้กลางคือหัวใจการทำงานของเทอร์โบนะครับ เทอร์โบพรีเมียมของแบรนด์เรา เอส คิว ดี เราจะใช้วัสดุหรือ material ที่ใช้ในการผลิตเป็นไส้กลางของแท้ทั้งหมดนะครับจะมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าเทอร์โบตัวเริ่มต้นนะครับ ราคานะครับที่เราจำหน่ายณเวลานี้เห็นไหมฮะจะมีตัวเลขแบบนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับสำหรับตัวนี้ Ford ตัวประหยัด สองจุดสอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับรุ่น สองจุดสอง ตัวประหยัดกระป๋อง wastegate ไฟฟ้า ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมรายละเอียดกับเราได้นะครับ ขอบคุณครับ